ซุปตาเด้อซุปตา
ขอโทษหนูขาสั้นไปหน่อย
ดาราใหญ่ นะคะ
อ่ะก้านตองสดก่อนเราแนะนำตัวเราร้องเพลงก่อนคนจะรู้สึกเราเป็นใคร
เออว่าเราเป็นใคร
ยืนยันว่าเราตัวจริงไว้ที่ครบมา
แต่จริง กุหลาบแล้วเด้อพอแล้วหักไปช้ำไปเจ็บมาจนหัวใจ
ลุกพื้นที่ดี
แต่การตอง
คือตัวจริงเสียงจริง
อ่ะยืนยันว่าเราคือแนะนำตัวอย่างเป็นทางการว่าเราคือใคร
สวัสดีค่ะก้านตองทุ่งเงินค่ะ
คือเพลงแบบดังมาก
ดังมากขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณมากแต่ว่าเขาจำหนูไม่ได้
อ่ะเป็นไงเรารู้ว่า
อ่า
เดินไปไหนใครอ่ะใครอ่ะ
เออ
ใช่
นึกว่าเพลงไหนก็
จริงๆวันไหนตอนไหนที่เรารู้ว่าเราดังมากไหมเพลงเราดังมากอ่ะ
ตอนนี้เลยค่ะ จริงๆค่ะเพราะว่าแบบว่าไม่ไม่เคยแบบว่าอยู่ท่ามกลางเก้าอี้สูงขนาดนี้
บางทีเราก็ไม่ต้องเล่าทุกเรื่อง
ตอนนี้เพลงไปกี่วิวแล้วคะ
เอ่อตอนนี้ถ้าจือบอกน่าจะมีร้อยแปดสิบล้านค่ะแล้วก็แล้วก็เพลงกุหลาบน่า
เออ
กุหลาบ
จะมีเกือบใกล้ๆกันแล้วก็น่าจะเกือบร้อยแปดสิบแล้วใช่ค่ะ
เออพอมันดังมาแล้วทำตัวถูกไหมครับหรือว่ายังไง
เหมือนเดิมเลยค่ะดูดฝุ่นบ้านทุกวันเลย
เออ
เหมือนเดิมเลย
อย่างเวลาออกอย่างเวลาออกไปไหนมาไหนก็คือคนแต่คนยังยังจำไม่ได้อย่างเงี้ยหรอ
จำได้อะค่ะหนูหนูคือแต่ก่อนหนูไปใส่มาใส่เนาะคนสิแบบว่าจำเฮาบ่ได้แต่ตอนนี้ไปแม้กระทั่งลงไปของน้ำปั๊มน้ำมันกันตองอย่างเงี้ยใช่ทั้งที่ไม่ได้แต่งหน้าเลยนะคะ
เออ อ๋อ แสดงว่าวันนี้แต่งหน้ามาเลยคนจำไม่ได้
ไม่ได้
พี่น้องรู้สึกไงเราอยู่วงการมาสิบกว่าปีแต่ปีแบบปีนี้
ใช่ จริงๆอยู่ จริงๆอยู่วงการมาจะสิบแปดปีแล้วค่ะใช่
อื ม
กว่าเพลงจะดังก็ดังตอนแก่แล้ว
อืมแล้วเราหายไปไหนมาสิบเจ็ดปีอะลูก
ก็อยู่ในแกรมมี่แต่ว่าเพลงอาจจะแบบไม่ไม่โดนใจแบบว่าแบบเอ่อทั่วประเทศเลยเพราะว่ามันเป็นภาคอีสานอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามาแบบกุหลาบจือบอกอาจจะโดนใจวัยรุ่นแล้วก็เด็กรุ่นใหม่อะไรอย่างเงี้ยใช่
อ่า อ๋อ อ่าอยากคิดว่าเพลงมันดังเพราะอะไร
จริงๆดังเพราะโอกาสแล้วก็ดังเพราะว่าแบบคือเป็นช่วงจังหวะค่ะหนูว่าจังหวะนะบางทีคนเรารอมานานแล้วก็แบบว่าพอมาถึงจังหวะอุ้ยแบบมันใช่อะไรอย่างเงี้ยแบบอาจจะโดนใจแบบหลายๆคนใช่
อืม
ตอน
ไหม
ตอนนั้นคิดไหมว่าตอนที่เพลงออกมาแรกๆคิดไหมว่าเอ้ยเพลงเนี้ยมันจะดังหรือมันมีลางอะไรบอกเราไหม
มันมาแน่
ไม่มีค่ะคือตอนแรกร้องอะคือหนูเข้าห้องอัดอะหนูก็แบบเป็นคนแบบว่าทำงานซีเรียสแบบว่าเฮ็ดเฮ็ดงานให้มันดีที่สุด
จริงจัง
วันละสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอแบบว่ากุหลาบนี่ร้องยากมาก
อืม อ่า
เพราะว่ายิ่งยิ่งทำงานกับพี่ก๊อฟด้วยเนาะพี่ก๊อฟเขาก็ดังมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วน้องสลันอีกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จือบ่อนี่ก็คือแบบเปลี่ยนแนวนิดนึงแต่ก่อนร้องลูกทุ่งหมอลำแต่พอมาร้องจือบ่อเป็นลูกทุ่งอินดี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยปรับเปลี่ยนนิดนึงใช่
ที่จริงแล้วล่ะระยะเวลาสิบเจ็ดปีที่ผ่านมามันมีท้อมาที่แบบว่าเออเรายังไม่ทั่วประเทศสักที
โอ้จะว่าจะเลิกแล้วค่ะตอนแรกใช่ว่าจะเลิกเพราะว่ามันงานมันน้อยแล้วแบบเราทำอาชีพคนอื่นเขาทำอาชีพอื่นเขาได้ตังค์เยอะไงแต่ทีเนี้ยเราก็แบบงานแบบเดือนหนึ่งสี่ห้างานแต่ว่า
อ่า อ่าอ่าอ่า
แบบพอเข้ามาเป็นห้องสิแบบโอ้โหงานน้อยแล้วเราจะอยู่ยังไงทีเนี้ยก็เลยแบบเอ้าลองสักตั้งหนึ่งลองอีกสักตั้งหนึ่งถ้าเกิดเผื่อมันมันดังอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยแบบว่า
อ่าอ่า
ไปทำไปเจอเพลงจือบอกกับอาจารย์น้องลูกโด่งห้าร้อยตังค์ก็เลยได้เอามาทำเอง
อืม
produce กับน้องจินนี่ภูไทย
อืมตอนตอนนั้นมันปีไหนครับที่รู้สึกว่าเราไปทำอย่างอื่นดีกว่าไม่เป็นแล้วนักร้อง
ใช่ค่ะ โอ้ล่าสุดเลยเมื่อเมื่อเมื่อสองปีที่แล้วก็ยังก็ยังแบบ
อ๋อหลังโควิดพอดี
ใช่ค่ะ
อืม
จริงๆอ่ะหนูยอมรับเลยว่าตอนตอนที่หนูยังยังเพลงไม่ดังอะนะคะตอนที่ออกจือบ่อเอ่อปีปีแรกเลยคือหนูทำผ้าป่ากลับบ้านเกิดปีที่สองแล้วพอดีมีพระมาทักหนูว่าให้ทำผ้าป่าครบสามปีแล้วจะดัง
อื
หนูไม่เชื่อหนูไม่เชื่อแล้วหนูเป็นคนที่ไม่ใช่แต่ทำ
ม อ่าแต่ทำครบ
ไม่เชื่อแต่ทำไหม
เอาครบ
ทำครบ
ไม่คือเราเราอยากทำอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะปกติเราไปทำเอ่อที่อื่นแต่ว่าบ้านเกิดเรายังไม่เคยไปอะไรเงี้ยค่ะแต่พอเราไปทำครบตอนแรกสองปีนะคะ
อ่า
จือบ่อดังเลยตอนแรกคิดว่าจะมีแค่ห้าล้านหกล้านโอ้ตอนนี้แบบร้อยล้านเลยตกใจนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะแต่พอแบบปีที่สาม
อ่า อ่าอ่าอ่า ทำ
กุหลาบมาเองเลยไม่ไม่รู้ว่ามาได้ยังไงงง
อืม พระองค์นั้นวัดไหนครับ
เออ
เออหนูหนูจำได้ว่าหนูไปทำบุญที่วัดไหนเอ่อแถวนครพนมอะค่ะแล้วท่านก็ทักหนูใช่
จะได้ไป
จะได้ใกล้เหรอ
ไปไหมคะ
แล้วแล้วแล้วพอมันสามปีมันดังแล้วมันยังไงต่อชีวิต
ก็ตอนนี้ก็ทัวร์งานเก็บตังค์ไว้เลี้ยงตัวเองตอนแก่เลยค่ะ
เออ
ใช่
วันหนึ่งกี่งานอ่ะเมื่อกี้บอกสามสองสองสามงาน
สามงานได้ค่ะใช่
ก็คือมีทุกวันเลย
มีทุกวันค่ะไม่มีวันหยุดเลย
อืมเหนื่อยแย่
จากจากตอนนั้นจากตอนนั้นคือ
แบ่ง
เดือนละสามงานหรือว่าเป็นแบบ
ตอนนั้นเดือนละแค่ห้างานแต่ว่าตอนนี้คือทุกวันบางทีก็สองงานสามงานต่อ
วัน
อืมเหนื่อยอยากนอนอยู่บ้าน
วันใช่ ไม่เอา
ไม่ยอม
แล้วตอนนั้นเราผ่าน
<laughs> นอนเยอะแล้ว
เหนื่อยไหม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 
เอ่อเหนื่อยแต่ว่าเราต้องแบบมันเป็นช่วงเวลาที่เรามีโอกาสอะแล้วก็เราก็แบบอายุมากขึ้นแล้วใครจะจ้างเราอะไรอย่างเงี้ยใช่
อืมที่จริงคุ้มค่ากับสิบเจ็ดปีที่รอคอยไหมอะ
คุ้มค่าค่ะคุ้มค่าที่แบบว่าหนูได้มายืนเก้าอี้สัมภาษณ์วันนี้
เออไม่มีภาพในหัวไหมว่าเราจะได้อะไรในไงในฐานะที่เป็นนักร้องคนหนึ่ง
ไม่เลยค่ะหนูเป็นคนที่ไม่ไม่โลภเลยคือเขาให้ยังไงมาก็ได้อย่างนั้นคือไม่ได้แบบว่าคือมันมันเป็นโอกาสจริงๆหนูรู้สึกว่ามันเป็นความฝันที่หนูอยากจะแบบมามาแบบคืออยากมาโชว์จังสิแต่ว่าอย่าลืมเหนื่อยสินะคะแบบว่า
ลืมเนื้อ
กลัวพะวงตื่นเต้นใช่ค่ะ
อ๋อตื่นเต้น อ่าแต่เพลงเราใช่ไหม
เพลงเรา
แต่ลืมเนื้อโอเค
เออ
อย่างพี่ย้อนกลับไปตอนที่บอกว่า เดือนหนึ่งสามสี่งานอ่ะด้วยความเป็นนักร้องอย่างเดียวไม่มีอาชีพอื่นใช่ไหม
ค่ะ ไม่มีค่ะไม่มีค่ะ
แล้วเรากินอะไรลูก
เราผ่านตรงนั้นมาได้ยังไงอะ
ก็มีน้อยก็กินน้อยค่ะจริงๆทุกวันนี้เราก็กินน้อยนะ
อ่า
แต่ว่าเราเราเราเหมือนกับว่าเขามีเท่าไหร่เราก็กินเท่านั้น
อ่า
ค่ะเราก็อยู่แบบประหยัดอะไร
แต่ตอนนั้นสามสี่งานต่อเดือนเราหมายถึงเงินมันมันก็ได้แค่นั้นมันจะกินอะไรหมายถึง
ใช่
ค่าใช้จ่ายมัน cover กับค่าใช้จ่ายเราไหม
เอ่อมันกับพ่อได้จ่ายแต่ว่าเราไม่มีเก็บเยอะสมมุติว่าแต่ว่าหนูเป็นคนที่แบบว่าชอบเก็บตังค์น้อยๆแต่เก็บได้นานๆคือตอนแรกอะคือหนูเพราะหนูส่งตัวเองเรียนตั้งแต่ตอนอายุสิบสี่ก็ส่งจบปริญญาตรีทีเนี้ยเสร็จปุ๊บแล้วเอ่อหนูก็เก็บเงินน้อยๆดาวน์บ้านค่ะแม่นดาวน์บ้านหลังน้อยๆแล้วก็เก็บจะอีกเก็บเงินอีกก้อนหนึ่งเนี่ยซื้อบ้านให้แม่
อ่า อืม อืมอืมแต่ว่าก็คือสามสี่งานแต่ก็มีเงินดาวน์บ้านแล้ว
ใช่ ใช่
อย่างวันเนี้ยวันละสองสามงาน
ค่ะ
เดือนหนึ่งมีทุกวันอันนี้ดาวอะไรหรือเปล่าลูก
ซื้อสดได้เลยไหมคะ
ตอนนี้ก็ยังผ่อนอยู่ค่ะ <laughs> แต่ว่ากำลังเก็บเรื่อยๆค่ะใช่เพราะว่าเฮากับต้องดูแลแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องต้องแบบว่าขยันนิดนึง
เออ อืมอย่างพอเนี้ยชีวิตมันเปลี่ยนไปมันอยากทำอะไรมากขึ้นมา
ตอนนี้เหรอคะหนูหนูแค่ทำงานทำร้องเพลงให้มีความสุขแล้วก็อยากจะทำผลงานตัวเองให้ดีๆแล้วก็ถ้าเกิดแบบคนฟังเขา happy เราก็มีความสุขหน้าที่ที่ที่ดีที่สุดของนักร้องก็คือร้องเพลงให้คนฟังมีความสุขใช่ค่ะ
อืม
อะแล้วอย่างนี้คาดหวังกับเพลงต่อไปไหมคะว่าแบบเออว่าโอ้เพลงนี้มันไปแบบไกลมากแล้วว่าเออ
เพลงนี้กุหลาบแล้วเพลงหน้าอะไรโป๊ยเซียน
คิดหนักคิดหนักเนาะหนูว่าแบบกุหลาบมามาแรงจริงๆแล้วก็แบบว่าต้องขอบคุณผู้ใหญ่ด้วยพี่ก๊อฟด้วยนะคะที่ให้เอาเพลงนี้มาให้เราพี่แบงค์แต่งเพลงท่อนนี้ให้แต่ว่าเพลงต่อไปเมื่อวานเพิ่งคุยกับพี่แบงค์ไป
เออ
เออมาละ
มีมีแน่นอนค่ะแล้วก็แบบว่าตอนนี้กำลังแบบว่ากำลังทำน่าจะสิงหา
เออ อ่าถามตรงๆเรือดังแล้วทำตัวถูกไหมเนี่ย
ใช่ใช่ เหมือนเดิมหนูก็โกะเหมือนเดิมหนูแบบว่าได้สี่แล้วค่ะ
เวลาที่คนเรียกแบบก้านตองก้านตองอะตอนตอนนี้คือเป็นยังไง
มาจากไหนวะ
สวัสดีค่ะเลยค่ะแล้วก็แบบว่าเขาไม่ขอถ่ายแต่ถ่ายไหมคะ
จริงเหรอ
จริงคือบางคนเขาแบบไม่ถ่ายรูปนะถ่ายกับหนูหน่อยอย่างเงี้ยหนูหนูก็เป็นอย่างงี้จริงๆ
การกล้วย อันอันนี้การตองมาจากอะไรอ่ะ
มามาจากบ้าน ไม่ถ่ายรูปเลย ไม่ไม่ถึงมาจากอะไรคะ
ไม่ใช่
ก้านตองจะเอาใช่ไหม
ไม่ใช่ชื่อชื่อ
ชื่อก้านตองมาจากไหน
อ๋อ
ก้านตองมาจาก
โอเค
ชื่อ
ไหน
หนูหนูรู้ว่าพี่ถามหนูว่ามาจากไหนหนูมาจากบ้าน
การตอง
ก้านตองไม่ผิดก้านตองไม่ผิด
ขอโทษค่ะ คำถามพี่ไม่เคลียร์
ก้านตองไม่ผิด
ชื่อก้านตองเนี่ยใครเป็นคนแต่งให้หรือว่าชื่ออ๋ออย่างนี้เหรอโอเคค่ะก้านตองลูก
โอเค
เออ
เอ่อ
ชื่อการตองมาจากที่ไหน
ครูสลาแต่งให้ใช่
อ๋อ
ให้คล้องกับพี่ดอกอ้อมีพี่สาวเป็นนักร้องด้วยใช่
อ๋อดอกอ้อก้านตอง
การตองทุ่งเงิ
เออ
น
ทองการตองทุ่งเงิน
เออ
โอเค
เออ ถ้าตองอยากจะให้กำลังใจนักร้องลูกทุ่งยังไงบางคนรู้สึกว่าเขาสู้มานานแต่บางทีเขาก็ท้อกลางทางแต่สำหรับเราก็สู้มานานกว่าจะมีวันเนี้ย
เอ่อจริงๆอ่ะมันท้อทุกคนนะตอนนี้หนูเชื่อว่าทุกคนฟังอยู่ก็ยังมีกำลังใจที่จะอยากร้องเพลงแต่เชื่อแต่ค่ะว่าสักวันต้องเป็นวันของเราเพราะว่าเอ่อความพยายามที่ไหนความสำเร็จต้องอยู่ที่นั่นอันนี้หนูเชื่ออย่างนั้นแล้วก็คนเราคิดดีพูดดีทำดีคนไม่เห็นแต่ฟ้าดินเห็นวันหนึ่งเขาจะต้องให้เราเฉิดฉายแน่นอน
อื
ใช่ค่ะเป็นกำลังใจด้วย
มขอบ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ยืนมัน
อย่าเพิ่งลง insert ก่อน
ยืนมันจะถ่ายรูปอินเสิร์ต
หนูจะยืนยังไงดี
รอรอรอ
เออเดี๋ยวทำท่าเออ
อย่า